เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่หมอเบไพ่พรหมญาณนะคะ จะดูซิว่าท่านที่เกิดราศีพิจิกทำอย่างไรนะคะ ตัวท่านเนี่ย จึงมี เงินล้านนะคะ ให้ไพ่ พรหมญาณเนี่ยเป็นผู้แนะนำนะคะ เอ๊ะทำอย่างไรนะ ตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกจึงได้จับเงินล้านนะคะโอ้โห ได้ไพ่สวยทุกใบเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม ใบแรกได้ไพ่พระอินทร์นะคะ บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเอง ตัวท่านต้องมีในด้านของความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจ กล้าที่มีในด้านของการศึกษาการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลาและกล้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ กล้าลงมือทำ นะคะ ให้ตัดในเรื่องของความวิตกกังวลใจ ตัดในเรื่องของความกลัวเนี่ยออกไปนะคะ โอ้โห ดีมากเลย ต่อมาได้ไพ่พญาสุครีพนะคะ ไพ่พญาสุครีพบอกว่าให้ตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะ คอยศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ ในเรื่องของการ สร้าง ช่องทางสร้างรายได้ในด้านต่างๆเนี่ยให้มากๆค่ะนะคะ ให้มีการ สร้างในเรื่องของความรู้นะคะ เพิ่มศักยภาพ เพิ่มวิทยาฐานะให้กับตัวท่านค่ะ และให้มองหาช่องทางต่างๆที่ สร้างรายได้เพิ่มนะคะ ให้กับตัวท่านที่เกิดราศีพิจิก และ เมื่อไปเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้แล้วต้องมีการลงมือทำอย่างจริงจังอย่างจริงใจนะคะ อย่างต่อเนื่องด้วย ท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ อย่ากลัวนะไพ่ใบแรกบอกว่าไม่ให้กลัวนะคะ ให้มีความตั้งจิตตั้งใจมุ่งมั่นเนี่ยอย่างเต็มที่ไพ่ใบต่อมานะคะ ได้ไพ่พระพิรุณค่ะ เมื่อตัวท่านเนี่ยได้ทำตามที่ไพ่พรหมญาณเนี่ยเขาแนะนำมาแล้วนะคะ ทั้งสองใบแรกนี้เลยเนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเองก็มีโอกาสนะคะ ที่มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย และมีโอกาสได้เงินล้านเนี่ยอย่างแน่นอนเลยไพ่พระพิรุณเนี่ยนะคะใช่ไพ่พระพิรุณเนี่ยเขามาตอกย้ำนะคะ ว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเองมีโอกาสได้จับเงินล้านจริงๆด้วยนะคะ โอ้โห ดีเลิศมากๆเลยทีเดียวค่ะ กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับแม่หมอไพ่พรหมญาณกันอีกแล้วนะคะวันนี้แม่หมอไพ่พรหมญาณมีคลิปโบนัสคลิปพิเศษค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนนะคะประจำเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 ค่ะ แม่หมอขออนุญาตเลือกไพ่นะคะออกมา12ใบค่ะแทนตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะท่านผู้ชม ท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิลภาพเนี่ยมากๆเลยทีเดียวนะคะและวันนี้นะคะแม่หมอเบไพ่พรหมญาณก็ได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณ รัตนญาณพิโมกข์มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะคะทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ ไพ่ชุดนี้เนี่ยมีความแม่นยำมีความขลังเนี่ยมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ไพ่ชุดนี้นะคะตัวท่านอาจารย์พรหมญาณได้ใช้เวลานะในการสรรสร้างนะคะประดิษฐ์คิดค้นไพ่ชุดขึ้นมาไพ่ชุดนี้ขึ้นมานะคะใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ยถึง7ปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมและไพ่นี่นะมีความแม่นยำชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันนะคะ ไหนดูซิใบแรกโอ้โหได้พระพิฆเนศทรงหนูนะคะโอ้โห ตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิรภาพเนี่ยดีนะคะทำเป็นผู้ที่มีความสามารถและเป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งทำงานเนี่ยเก่งมากเลยทีเดียวและตัวท่านเองเป็นผู้ที่เน้นในด้านของการสร้างงานนะคะมากๆเลยใบแรกได้พระพิฆเนศทรงหนูค่ะไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมนี้ทำสิ่งใดเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจนะคะในการสรรสร้างสิ่งดีๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะและเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วเฉียบขาด บวกกับความเป็น ผู้ที่มีความสามารถนะคะมีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิรภาพดีในตลอดเดือนสิงหาคมนี้ท่านที่เกิดราศีพิจิกจึงสามารถบริหารจัดการดำเนินงานด้านต่างๆให้ลุร่วงและประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะโอ้โหดูไพ่ใบแรกนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ เนี่ยตัวท่านเนี่ยเป็นผู้ที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกด้วยนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกต่อมาได้พระยายมราชค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะเขาเตือนมานะท่านผู้ชมท่านที่เกิดราศีพิจิกในเดือนสิงหาคมนี้นะคะการเงินการทองของท่านเนี่ยถ้าตามหน้าไพ่แล้วบอกเลยว่าการเงินการทอง อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องมีความระมัดระวังสูงนะคะดังนั้นเนี่ยท่านต้องหาผู้ช่วยหาที่ปรึกษาหา consult นะคะ มาปรึกษาหารือค่ะในด้านของการบริหารการเงินมาปรึกษาหารือในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายระบบภาษีมิเช่นนั้นนะคะจะเป็นดังภาพเลยนะคะพญายมราชนะคะโอ้โหไม่ได้แล้วดังนั้นนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะจะนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ค่ะท่านต้องมีในด้านของการโฟกัสไปในด้านของการบริหารการเงินเนี่ยให้มากเป็นพิเศษตลอดเดือนสิงหาคมนี้ยังมีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายหรือยังไม่เข้าใจในเรื่องของระบบภาษีนะคะต้องนำตัวท่านเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องราวเหล่านั้นอย่างแท้จริงนะคะอย่างใกล้ชิดและอย่างต่อเนื่องมากๆจึงจะ พ้นสภาวะภาพไพ่ใบนี้ไปได้นะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกแต่เชื่อมั่นว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดมีความสุขุมพิรภาพดีท่านจะสามารถนะคะ ผ่านความท้าทายในเรื่องของการเงินเนี้ยไปได้อย่างรวดเร็วค่ะนะคะเอาละค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมโอ้โหได้พระแม่ธรณีไพ่ใบนี้บ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย ตัวท่านเองเนี่ยนะคะอยู่บ้านนะคะต้องคอยทำความสะอาดบ้านจัดบ้านใหม่นะคะหากท่านใดเป็นเจ้าของสถานประกอบการก็ให้คอยดูแลในด้านขององค์กรสถานประกอบการอยู่ตลอดเวลาเลย คอยดูแลเขาเนี่ยให้ใหม่ให้สวยงามอยู่ตลอดเวลานะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกให้ทราบว่าในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเอง อาจมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่ดงที่ดินบ้านเช่าแมนชั่นในด้านของที่อยู่อาศัยเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนสุขภาพพลานามัยของคุณแม่นะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวในเรื่องของการท้องผูกและการปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวท่านกับเครือญาติพี่น้องเนี่ยเขามีความจริงจังจริงใจกับท่านเนี่ยเป็นอย่างดีรวมทั้งเพื่อนสนิทด้วยเขามีความจริงจังจริงใจกับตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกและพร้อมให้การผลักดันให้การสนับสนุนกับท่านที่เกิดราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ โอ้โห ไพ่สวยงามมากๆอ้อขอย้ำอีกนิดนึงค่ะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวในเรื่องของการขายที่ดินการทำธุรกิจเกี่ยวกับในด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะในเดือนสิงหาคมนี้แนะนำให้บูชาองค์พระแม่ธรณีค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชมได้เทพพระอาทิตย์โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีพิจิกด้วยค่ะในตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะไม่ว่าตัวท่านจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกนะคะตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากบุคคลเนี่ยทุกสาขาอาชีพจากบุคคลทุกสาขาทุกวงการ ดังนั้นตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกคะท่านต้องใช้ในด้านของความมีตัวท่านเองอ่ะเป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจและชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วนะฮะดังนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ใช้ในด้านของปฏิสัมพันธ์ใช้ในด้านของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีใช้ในด้านของความมีน้ำจิตน้ำใจของตัวท่านเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ไป เก็บเกี่ยวไปเอาผลประโยชน์จากคนอื่นนะไม่ใช่ในเดือนสิงหาคมเป็นจังหวะโอกาสที่ดีที่ตัวท่านเองมีโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆหรือได้ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยได้มากเป็นพิเศษและในขณะเดียวกันบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมเขาก็ให้ความร่วมมือร่วมใจกับตัวท่านเนี่ยด้วยความจริงจังจริงใจตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ค่ะนะคะโอ้โหเรียกว่าได้มิตรดี ส่วนท่านใดที่มีศัตรูศัตรูก็จะกลับมาเป็นมิตรละค่ะนะโอ้โหดีเลิศมากๆและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีสิงห์ประทานโทษคนที่เกิดราศีพิจิกนี้นะคะมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการต่างๆด้วยค่ะโอ้เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีมากๆสำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิกต่อมานะคะ โอ้โหได้ไพ่ พระลักษมีนะคะท่านผู้ชม โอ้ทำไมดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยดีอย่างนี้คะนะได้ไพ่ดีมาหลายใบและไพ่ใบนี้เขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกนะในเดือน สิงหาคมตลอดเดือนสิงหาคมเนี่ยตัวท่านเองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุตรหลานบริวารในบ้านนะคะจาก เพื่อนใหม่นะคะจากบริวารใหม่ และตัวท่านเองก็ยังมีโอกาสสรรสร้างสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยให้เกิดขึ้นได้ด้วยทำแล้วลงมือทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จ อย่างรวดเร็ว 100% นะคะท่านผู้ชมโอ้โห ดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดราศีพิจิกคะ หากตัวท่านเองนะสำหรับท่านที่มีไอเดียต้องการสรรสร้างสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่หรือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะให้ตัวท่านเองเนี่ยมี จุดหมายที่ชัดเจนค่ะหาสมุดบันทึกมา1เล่มนะคะเขียนไปเลยว่าตัวท่านต้องการสรรสร้างสิ่งใดต้องการเรียนรู้เรื่องใด ต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องใด เขียนจดบันทึกไว้ค่ะ และ บอกกับใจตัวเองเลยว่า ตัวท่านมีจุดมุ่งหมายในเรื่องนี้อย่างแท้จริง เอาจริงถึงชั่วโมงนี้แล้วนะฉันเอาจริงแล้วนะฉันตั้งจิตตั้งใจเอาจริงฉันตั้งจิตตั้งใจทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วนะเวลานี้ชั่วโมงนี้แล้วนะตั้งจิตตั้งใจจริงๆนะคะท่านผู้ชม และตัวท่านผู้ชมเองต้องมีในด้านของความต้องการมีแรงปรารถนา อันแรงกล้ากับสิ่งนั้นค่ะอย่างตลอดเวลาเลยท่องเอาไว้ในใจ บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยว่าฉันต้องการสิ่งนี้ฉันมีแรงปรารถนาที่ต้องการสรรสร้างสิ่งนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมเกิดเป็นชิ้นเป็นอันออกมานะคะและตัวท่านเองก็ต้องมีความไว้วางใจตัวเองด้วยว่าตัวเองสามารถ สร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมาได้เป็นรูปธรรมค่ะ ไม่มีในด้านของการลังเลเลรวนหรือลังเลใจนะคะท่านต้องโฟกัสไปในสิ่งนั้นทุกๆวินาทีลงมือทำอย่างต่อเนื่องด้วยความมีระเบียบมีวินัยนะคะหลังจากที่ท่านได้วางแผนวางโครงการในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องให้ระยะเวลาในการสรรสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอย่างเต็มที่อย่างมีวินัยมีความจริงจังจริงใจกับสิ่งนี้ค่ะหากท่านมีความต้องการในการ เพิ่มความรู้เพิ่มทักษะเพิ่ม skill นำตัวของท่านเข้าไปใกล้ชิดเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับผู้ที่มีความรอบรู้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะคะ และให้ลงมือทำอย่างต่อเนื่องจนเขาเนี่ย ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมออกมา หลังจากเสร็จเป็นรูปธรรมแล้วนะคะให้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านั้นเนี่ยไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติในโลกใบนี้นะคะเห็นไหมโอ้โหสวยงามมากและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะคะว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ในเรื่องราวที่ตัวท่านต้องการสรรสร้างขึ้นมานี้นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทุกวงการนะคะ นะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกวงการและตัวท่านเองเป็นผู้ที่คิดแล้วทำจริงคิดแล้วทำเลยเนี่ยนะฮะเห็นไหมทำเร็วด้วยนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกโอ้โห ไพ่สวยงามมากๆค่ะต่อมานะคะท่านผู้ชมได้พระวิษณุกรรมโอ้โหนี่ไงคะท่านผู้ชมการที่ตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ชอบศึกษาชอบค้นคว้าชอบหาความรู้ รักความยุติธรรมมากที่สุดเหนืออื่นใดไม่ชอบไปเอาของของใครมาเป็นของตัวเองนะคะตัวท่านเป็นคนที่รักความยุติธรรมเนี่ยสูงมากนะและตัวท่านเองเป็นผู้ที่ชอบสรรสร้างชอบเรียนรู้ชอบศึกษาชอบเพิ่มทักษะชอบเพิ่มวิทยาฐานะให้กับตัวเองมีเกณฑ์การลงมือทำเนี่ยอย่างเต็มที่และต่อเนื่องนะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมี ความ สำเร็จ และลงมือทำแล้วสำเร็จคือเวลาที่ท่านรู้สึกท้อเวลาที่ท่านรู้สึกเหนื่อยเวลาที่ท่านรู้สึกหมดพลังนะคะให้ท่านเนี่ยคอยมอง ไปที่สมุดบันทึกเมื่อสักครู่นี้นะคะคอยเปิดสมุดบันทึกเมื่อสักครู่นี้ดูถึงเป้าหมายดูถึงสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยต้องการสรรสร้างให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะคอยศึกษาเรียนรู้และคอยนำตัวเองเนี่ยนะคะไปในสถานที่ต่างๆก็ได้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นกับตัวท่านหรือท่านสามารถกลับไปเปิดดูสมุดบันทึกในเรื่องราวเก่าๆเป็นเรื่องราวที่ท่าน ทำแล้วประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จแบบเล็กๆนะคะให้เปิดดูทุกๆความสำเร็จ นำสิ่งเหล่านั้นนำพลังงานเหล่านั้นมารวมตัวกันนะคะและสรรสร้างสิ่งที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่ให้เขาประสบความสำเร็จนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมพระวิษณุคือองค์เทพแห่งการสร้างนะคะสร้างแล้วต้องเป็นไงประสบความสำเร็จค่ะนะคะต่อมาท่านผู้ชมโอ้โหได้ไพ่ความไม่เที่ยงนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับความรักนะคะของท่านที่เกิดราศีพิจิกในเดือน สิงหาคมนี้สำหรับคู่ที่ความโรแมนติกแบบน้อยหรือว่าการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในคนรักคนพิเศษของท่านน้อยนะคะในเดือนนี้หากิจกรรมทำร่วมกันค่ะเช่นการพาคู่ครองการพาคนรักคนพิเศษของตัวท่านไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลกินเจ ไปทำบุญทำทานช่วยเหลือเด็กกำพร้าช่วยเหลือคนชราไปช่วยสังคมในด้านต่างๆนะคะท่านผู้ชมและสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะให้แสดงความชัดเจนให้แสดงความรักให้แสดงให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารู้ถึงความมั่นคงมั่นใจในจิตใจของท่านว่าท่านเนี่ยต้องการแต่งงานกับเขาเนี่ยจริงต้องการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปตลอดชั่วฟ้าดินสลายจริงตัวท่านต้องแสดงความชัดเจนออกมานะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีแฟนในไพ่บอกว่าคงต้องรอไปก่อนนะคะสำหรับเดือนนี้ยังไม่มีค่ะและสำหรับท่านที่มี partner หุ้นส่วนที่ปฏิบัติงานร่วมงานกันกับท่านนี่นะคะในไพ่บอกเลยว่า partner และหุ้นส่วนให้การผลักดันให้การสนับสนุนให้ความเป็นกัลยาณมิตรให้มิตรภาพนะคะปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะและ ท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะ หนึ่งคือ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำงานดังนั้นนะคะ ตัวท่านต้องมีในด้านของการคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ลูกน้องบริวาร partner หุ้นส่วนควบคู่ไปด้วยนะคะเพื่อที่น้องลูกน้องบริวาร partner หุ้นส่วนจะได้เกิดความจงรักภักดีต่อท่านแล้วก็จะได้ขยันขันแข็งนะคะมันสร้างในเรื่องของผลงานที่กับท่านเนี่ยให้เกิดขึ้นแบบง่ายๆและก็รวดเร็วจะได้ดังใจตัวท่านด้วยต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ลูกน้องบริวาร partner หุ้นส่วน พอสมควรนะคะต่อมาค่ะได้พระนางเบญจกัลยาณีนะคะกัลยาณีนะคะโอ้โหเดี๋ยวพี่อ่านใหม่พระนางเบญจกัลยาณีไพ่ใบนี้นะคะเขาก็บ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะท่านต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของข้อกระดูกเข่าน้ำหนักตัวให้มากๆนะคะท่านผู้ชมในเดือนสิงหานี้และต้องพยายามเนี่ย ระมัดระวังในเรื่องของการบริโภคนะคะอาหารต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เน้นผักผลไม้เน้นในด้านของการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิก ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมเขาบ่งบอกให้ทราบว่าในด้านของธุรกิจการงานเรื่องหน้าที่การงานนะคะท่านผู้ชมบางเรื่องเนี่ยท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะ ต้องมีในด้านของความระมัดระวังมีในด้านของการเตรียมการมีในด้านของการวางแผนเนี่ยให้ดีนะคะบางงานเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่หรืองานชิ้นใหญ่นะคะซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยงานนั้นที่ตัวท่านคาดหวังตามหน้าไพ่นะคะ อาจยังไม่ได้หรืออาจจะยังไม่เสร็จ 100% นะคะซึ่งตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเองต้องมีในด้านของการดูแลการบริหารจัดการอย่างใกล้ชิดนะคะแต่เป็นความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลเนี่ยทุกวงการนะคะ เห็นไหมลูกน้องบริวารก็น่ารัก partner หุ้นส่วนก็น่ารักและตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่ทำอะไรรวดเร็วฉับไวเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีได้รับการผลักดันจากบุพการีจากญาติพี่น้องจากเพื่อนสนิทนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่รู้สึกว่ายากเนี่ยนะคะหรือมันอาจจะแบบมีในเรื่องของความท้าทายมากมายต่างๆก็ตามในงานครั้งนี้หากตัวท่านเองมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจจริงเอาจริงเอาจังและทำนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิก แต่เรียกได้เลยว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่ชิ้นนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียวดังนั้นนะคะให้มีในด้านของความอดทนค่ะนะคะต่อมาค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะท่านผู้ชมไพ่ใบนี้เนี่ย นะเขาบ่งบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยนะคะบางครั้งจะต้องมีในด้านของการนำความรู้ใหม่ๆมานะฮะนำทักษะนำความสามารถรูปแบบใหม่มาอยู่เรื่อยๆให้มีการพัฒนานะคะอยู่ตลอดเวลาในตัวของท่าน นะคะและตัวท่านเองอาจ มีในด้านของการ อบรมนะคะมีในด้านของการสัมมนา มีในด้านของการเรียนรู้เรื่องราวที่ ใหม่ๆณปัจจุบันนะคะอาจจะมีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการ ทำการสร้างเสน่ห์หน้ากล้องนะคะมีการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างธุรกิจออนไลน์แบบรูปแบบใหม่นะคะหรือมีการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยหลายๆเรื่องราวเนี่ยนำมารวมกันเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยถ้าตัวท่านที่เกิดราศีพิจิกมีการเรียนรู้มีการเพิ่มทักษะมีการเพิ่มวิทยาฐานะให้กับตัวท่านอยู่ตลอดเวลานะคะตัวท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะโอ้โหได้ท้าวเวสสุวรรณเห็นมาบอกแล้วว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกตลอดเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565 นี้หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองค่ะมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะดังนั้นเนี่ยน้ำขึ้นให้รีบตักเหล็กกำลังร้อนให้รีบตีนะคะทำสิ่งใดก็จับแล้วเป็นเงินเป็นทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเลิศเห็นไหมคะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบ สุดท้ายนี้นะคะคือขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยเห็นไหมคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดราศีพิจิกเนี่ย ท่านทำสิ่งใดก็ตามนะคะให้รีบเร่งทำเลยนะคิดแล้วให้ลงมือทำในทันทีอย่ารีรออย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะต้องรีบลงมือทำสรรสร้างในทันทีบางท่านนะคะไปเรียนรู้มาไปอบรมมาหลายแห่งหลายที่เลยทีเดียวท่านผู้ชมแล้วก็ทำไมคะไม่ยอมมาลงมือไม่ยอมลงมาปฏิบัติธรรมนะคะ สิ่งที่ไปเรียนรู้มาก็จะกลายเป็นศูนย์ดังนั้นไพ่ใบนี้เป็นอะไรที่รวดเร็วเป็นสิ่งที่เรียนรู้มารู้มาปุ๊บต้องลงมือทำในทันทีมีไอเดียอะไรที่เกิดขึ้นมาให้เร่งสร้างสรรค์ขึ้นมาในทันทีนะคะและไพ่ใบนี้เขายังบ่งบอกให้ทราบว่าธุรกิจเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะคะท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะโอ้โหให้เร่งรีบลงมือทำในทันทีเอาละค่ะ โดยรวมแล้วดวงของท่านที่เกิดราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของการดูแล ระบบบัญชีรายรับรายจ่ายระบบภาษี การบริหารการเงินนั่นเองค่ะนะคะถ้าดูแลดีๆก็ดีอย่างแน่นอนค่ะท่านผู้ชม แม่หมอเบไพ่พรหมญาณก็พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกจบลงแล้วนะคะ แม่หมอเบไพ่พรหมญาณขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของแม่หมอเบไพ่พรหมญาณเข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับแม่หมอเบไพ่พรหมญาณค่ะก่อนจากกันแม่หมอเบไพ่พรหมญาณขอให้ทุกท่านโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยทุกท่านและพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องคนไทยทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก ขอให้ท่านโชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของแม่หมอเบไพ่พรหมญาณกันครั้งต่อไป กราบสวัสดีค่ะ